สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องจางวางโจคนเก็บดาบทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอามีดมาให้เพื่อนๆได้ชมนะ แล้วก็เพิ่งล้างเสร็จได้ไม่กี่วันนี้แหละ ก็เลยอยากจะนำมีดซึ่งค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชม เอาไว้เป็นตัวอย่างไว้เป็นแนวทางในการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อสอบถามอยากสอบถามเรื่องของศาสตร์โบราณ ก็สามารถทักทายแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกช่องทางทุกสื่อโซเชียลเลยนะครับ รวมถึงผมก็รับซื้อดาบเก่า ดาบโบราณ อาวุธไทยโบราณด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ รูปแบบหนึ่งของศิลปะสกุลช่างทางล้านนาที่เรียกว่ามีดแบบไทลื้อ มีดแบบไทลื้อเนี่ย เวลาเราไปพบไปเจอที่ไหนส่วนใหญ่เราก็จะแยกออกนะครับ แยกออกเพราะว่าอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยโดดเด่นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ รวมถึงเวลาเราไปเจอไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เนี่ย มันก็จะมีงานตัวอย่าง ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่าเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมหลายๆท่านก็อาจจะรู้ว่าอัตลักษณ์ของเขาคืออะไรนะแต่วันนี้เราก็เอามาขยายความกันอีกสักเล็กน้อยนะครับเผื่อเพื่อนท่านใดได้เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ลองสืบสืบสอบสอบถามพูดคุยกันดูนะครับ แล้วก็เป็นงานตัวอย่างเล่มนี้ก่อน เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ได้มาจากทางเชียงใหม่ส่งมานะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ มีความยาวตรงนี้อยู่ประมาณสักสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว แล้วก็เหลืองๆเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆหลายๆท่านคงจะรู้นะ แต่ว่าผมอาจจะพูดคำตรงๆคำจริงๆเลยไม่ได้นะ ก็ขออภัยหน้าที่นี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็คือมาจากชิ้นส่วนหนึ่งของสัตว์นะครับ แต่อันนี้คือนานแล้วนะครับ เป็นงานเก่านะครับ ของสัตว์แล้วก็เป็นน่าจะเป็นสัตว์ตัวเมียด้วยนะ เพื่อนๆที่เล่นเครื่องรางก็อาจพอจะเดาออกนะว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็ตรงนี้ก็หุ้มด้วยเงินนะครับ ตรงเชือกที่พันมาเนี่ยว่าก็มีความเปื่อยยุ่ยไปธรรมดาครับ แล้วก็ตรงส่วนฝักเนี่ยนะครับ ก็เป็นการหุ้มแล้วก็ทำลวดลายลงไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอัตลักษณ์ของไทลื้อนะครับ ก็คือลวดลายลักษณะแบบนี้นะ อืม ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะ แบบนี้คือลักษณะของไทลื้อตรงส่วนส้นส่วนใหญ่เขาก็จะตีตาหรือทำลายอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้มองไม่เห็นละ แต่ว่ามีตะปูนะครับ เพราะว่าตรงส่วนส้นนี่จะหลุดนะ อ่า แล้วเราก็จะมาดูใบกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบใบนี้นะ ใบนี้มีความยาวอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็เพิ่งล้างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ล้างมานะครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับ มีดแบบนี้แล้วจะล้างสนิมค่อนข้างจะง่ายนะ นี่นะครับ นี่คือเล่มแรกนะ อ่า วางไว้ก่อน เพื่อให้ดู นี่นะ อีกเล่มหนึ่งนะครับ อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ถูกส่งมา ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือมาจากขอนแก่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะพอดีเขาจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับก็เลยเอามาขายให้ผมที่ที่แถวปทุมนี่ครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของสัตว์ใหญ่ที่ผมเคยเกริ่น ที่ผมได้เกริ่นไม่ใช่เคยเกริ่นเกริ่นไว้ตอนต้นนะครับ ก็ยาวประมาณสักสี่นิ้วคือจะมีความยาวใกล้เคียงกันนะครับมีสองเล่มนี้ตรงนี้ก็หุ้มด้วยเงินนะครับแล้วก็ตรงส่วนฝักก็หุ้มด้วยเงินแล้วก็ทำลวดลายอันนี้ยิ่งชัดเลยครับเพราะว่ามีความสมบูรณ์พอสมควรนะ ลวดลายของไทยหรืออัตลักษณ์ของไทยหรือเวลาเขาสร้างมีดสร้างดาบขึ้นมานี่ลวดลายของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ แบบนี้เห็นไหม นะครับ แต่อันนี้เขาก็จะตีตาตรงตูดนะ ตรงตูดเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะว่ามัน ตีเพราะว่าเป็นเตาเป็น เป็นความชอบหรือความสวยงามหรือว่าเป็นเป็นเครื่องหมายการค้าของเขานะ ตรงนี้ก็จะมีตาเป็นจะเรียกตาไหมไม่แน่ใจนะครับก็จะทำลายขึ้นมาเป็นปลามั่งเป็นอะไรมั่งเป็นกงจักรมั่งเป็นลายหลายๆอย่างก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งของเครื่องหมายการค้าก็ได้นะ ใบมีดนะครับอ่า ใบมีดนี่มีความยาวอยู่มาสักสิบเอ็ดมิลเท่ากันนะครับพอๆกันเลยครับสองเล่มเนี้ย ใบมีดความยาวพอๆกันนะครับเพิ่งล้างมาเหมือนกัน นี่นะครับ ทีนี้เรามาคุยรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งขยายความอย่างที่ผมบอกสักนิดหนึ่งเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ ได้เข้ามาชมคลิปผมเรื่องของสัตว์อาวุธครั้งแรกก็อาจจะนำไปเป็นข้อมูลนะ มีลักษณะนี้ที่เราเรียกว่า รูปแบบหนึ่งนะครับเอารูปแบบหนึ่งก่อนแล้วกันรูปแบบหนึ่งของศิลปะทางล้านนานะครับ ซึ่งล้านนาสมัยโบราณก็จะมีหกสิบแปด หกสิบเก้าหัวเมืองนะครับในเขตแดนล้านนา ส่วนไทลื้อนะครับศิลปะไทลื้อก็เป็นกลุ่มชนชนชัดชนติพันธุ์หนึ่งที่มีการอยู่ในถิ่นฐานเดิมและรวมถึงก็ โยกย้ายถิ่นฐานไปตามที่ต่างๆนะครับรวมถึงนะครับรวมถึงทางไทลื้อทางตอนบนของลาวด้วยนะครับ ทางลำปางทางเชียงใหม่ทางอะไรก็จะมีกลุ่มไทลื้อนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ บางทีเราก็จะเรียกเรียกต่อสร้อยว่าไทลื้อลำปางไทลื้อเมือง นั่นเมืองนี่ต่อ กันเพื่อความเข้าใจนะว่ามีการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ตรงไหนนะครับ อายุของมีดเล่มนี้นะครับงานเก่าเนี่ยโดยปกติ เราก็จะสันนิษฐานว่าก็อยู่ในช่วงของต้นรัตนะนะครับต้นรัตนะซึ่งงานพวกนี้เป็นงานเก่านะครับงานโบราณงานเก่าครับ ผู้ใช้เนี่ย ถ้าเราพูดถึงผู้ใช้เนี่ย หากเราย้อนกลับไปในสมัยโบราณปุ๊บ กลุ่มที่มีศักดินาเนี่ย ก็จะมีเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือเสื้อผ้าภรณ์เนี่ยเครื่องประดับบอกตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ใน ในรูปแบบของที่ตัวเองได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับคือมันจะมีความสอดคล้องกันนะครับและผู้ถือใช้ผู้ถือครองมีดพวกนี้อย่างน้อยก็ต้องเป็น เขาเรียกอะไรผู้ปกครองท้องถิ่นนะครับอย่างเงี้ยเป็นผู้ปกครองท้องถิ่นรวมถึงผู้มีศักดินามียศสูงสูงด้วยก็ใช้นะครับเพราะว่า อาวุธหรือเสื้อผ้าอาภรณ์มีสิ่งมีค่าเข้ามาประดับบนตัวมีดตัวดาบตัวหอกเนี่ย มันก็จะอาจจะสามารถแบ่งชนชั้นของผู้ถือครองได้พอสมควรนะ อย่างเนี้ยเป็นการที่นำตรงเนี้ยเราเรียกว่าส่วนหนึ่งของสัตว์ใหญ่นะครับ ส่วนหนึ่งของสัตว์ใหญ่ แล้วก็มีตัวเงินเข้ามาประดับประดานะครับ รวมถึงมีดเล่มนี้ค่อนข้างสวยนะ ผมว่าเล่มนี้น่าจะผู้ถือครองก็น่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์หรือ หรืออะไรเกี่ยวกันแนวนี้นี่นะที่ยศค่อนข้างสูงพอสมควรนะ เพราะว่าทำมาค่อนข้างที่จะปราณีตนะครับ สวยงามนะครับ รูปทรงรวมถึงตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ถ้าคนเล่นเครื่องรางของขลังก็น่าจะพอทราบว่าส่วนส่วนนี้ก็จะหายากนะครับ มีความพิเศษนะฮะเพียงว่าผู้ถือครองก็ต้องมีมี power พอสมควรนะ ผมพูดว่า power แล้วกันเนาะ เจอที่ไหนนะครับ มีคนถามว่าเจอที่ไหน เล่มนี้ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ เล่มนี้ส่งมาจากเชียงใหม่ส่วนเล่มนี้ส่งมาจากขอนแก่นนะครับ แล้วผมจางวางโจคนเก็บดาบเป็นผู้ครอบครองนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้ว หรือดูคลิปที่ผมเคยลงไว้ในช่องทางต่างๆแล้ว อยากจะรู้จักอยากจะสอบถามข้อมูล แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ รวมถึงอยากจะพูดคุยเรื่องของศาสตร์วุฒิโบราณผมยินดีนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ตลอดนะครับ แล้วผมก็รับซื้อดาบเก่าดาบโบราณ อาวุธไทยโบราณด้วยนะครับ ใครมีแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ จางวางโจคนเก็บดาบ สวัสดีครับ